สวัสดีค่ะไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ คลิปนี้นะคะ วันที่ 19 เพื่อจัดของวันที่ 20 นะคะ เรายังโปรโมชั่นส่งฟรีท่านอยู่นะคะ วันนี้นะคะพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ คลิปนี้กับพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่ส่งฟรีนอกนั้นก็จะค่าส่งครั้งละ 50 บาทค่ะ ถึงเสียค่าส่งยังไงก็ถูกกว่าที่อื่นนะคะ เพราะว่าร้านเราขายสินค้าราคาโปรโมชั่นช่วยเหลือชาวบ้าน ปากไม่แดงนะคะ แต่ว่ายกคลิปเสร็จแล้วก็จะรีบกลับไปพักผ่อนนะ หลายท่านก็ F มานะคะ หลายท่าน F มาคุณแม่จัดส่งให้ท่านแล้วนะคะ เวลาท่าน F มาปุ๊บคุณแม่คิดตังค์ปุ๊บท่านโอนเงินปุ๊บแม่ส่งของปั๊บเลยนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่พร้อมที่จะโอนเงินก็แจ้งได้ว่าพรุ่งนี้โอน หรืออีก2 วันโอนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่เงียบไปเลยนะคะถ้าเงียบไปเลยแม่ก็ไม่เข้าใจว่าท่านยังรับสินค้าหรือเปล่านะรับไม่รับไม่ต้องเกรงใจนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็บอกไม่รับไม่เป็นไรนะแต่ต้องแกล้งด้วยเนาะจ้ะวันนี้นะคะแม่สวยก็จะมายกผ้าสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะสี่ตะกอลายลูกแก้วนะราคาโปรโมชั่นค่ะสี่ตะกอลายลูกแก้วราคาเต็มหน้าร้าน 1,200 บาท 1,200 บาทนะคะ แต่คุณแม่เอามายกวันนี้ผืนละ650 บาทส่งฟรีค่ะ ตัวนี้บูยีนนะคะ650 บาท ส่งให้ท่านฟรีเลยนะคะ650 บาทส่งฟรีค่ะ650 บาทส่งฟรีนะคะผืนที่1ค่ะ ต่อมาค่ะลายเม็ดข้าวสารนะคะ650ของคลิปนี้นะคะ ถึงวันพรุ่งนี้ส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ แต่ขอจำนวนนิดหนึ่งนะคะ เช่น ท่านจะซื้อกระเป๋าใบละ50ให้คุณแม่ส่งฟรีค่าส่งก็50แล้วนะ ขอจำนวนนิดนึงค่ะ ถ้าท่านซื้อของเล็กๆนะ ก็ขอจำนวนนิดนึงค่ะ650ก็ส่งฟรีให้ท่านทุกอย่างเลย ขอบคุณท่านมากเลยนะคะ650 บาทเป็นผ้าสี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ เสียงแหบเสียงแห้งนะคะเพิ่งหายไข้ทำบุญทำโรงทานนะคะไปนู่นไปนี่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยสบายแต่ใจสู้ค่ะ เสียงแหบเสียงแห้งช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเนาะตัวนี้ลายกำแพงเมืองจีนนะคะสี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะสี่ตะกอลายลูกแก้วกำแพงเมืองจีน F มาได้เลยนะคะ F มาได้เลยนะคะ F มาได้เลยนะ F มาได้เลยนี่ลายรวงผึ้งจ้ะลายรวงผึ้งนะคะ ลายรวงผึ้งค่ะ สวยๆเลยค่ะ ลายรวงผึ้งค่ะ ท่าน F มาได้เลยนะคะ ราคา 1,200 บาท แต่วันนี้แม่สวยโปรยท่านอยู่ที่650 บาทส่งฟรีค่ะ ตัวนี้นะคะลายสวยๆนะคะตัวนี้เป็นสีตะกอลายลูกแก้วทั้งหมดเลยนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วทั้งหมดเลยค่ะสนใจผืนไหนลายไหนนะแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยค่ะ081ค่ะ380 4338ตัวนี้ลายดอกพิกุลนะคะ ตัวนี้ลายดอกพิกุลค่ะ ลายดอกพิกุลสวยๆเลยนะ ลายดอกพิกุลสวยๆเลยสีตะกอลายลูกแก้วค่ะ สวยๆเลยนะคะ ต่อมา ลายขอพระราชทานค่ะลายเจ้าฟ้านะคะ ลายเจ้าฟ้าลายขอพระราชทานหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวค่ะ650 บาทส่งฟรีนะคะราคาโปรโมชั่นค่ะ ตอนนี้ลายสะเก็ดธรรมจ้ะ ลายสะเก็ดธรรมนะจ๊ะลายสะเก็ดธรรม650 บาทเป็นผ้าของดีจังหวัดสกลนครนะคะสี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะย้อมครามสีธรรมชาติเลยนะคะ ตอนนี้ดอกพิกุลแกะโอบนะคะ ดอกพิกุลแกะโอบค่ะสวยๆเลยนะ ดอกพิกุลแกะโอบสวยๆเลยค่ะ F มาได้เลยนะคะ F มาได้เลยนะ F มาได้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ F มาได้เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ผีเสื้อน้อยจ้ะผีเสื้อน้อยลายครึ่งนะ ลายไม่เต็มผืนค่ะ ลายครึ่งค่ะลายไม่เต็มผืน ดอกพิกุลเต็มผืนค่ะสีตะกอลายลูกแก้ว สวยงามมากๆเลยนะคะ F ได้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ F ได้เลยนะ F ได้เลยค่ะสวยๆค่ะ F ได้เลยนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย081ค่ะ380 4338นะคะ อันนี้ของมาใหม่ๆค่ะลายรวงผึ้งแกะโอบค่ะเป็นครามน้ำหนึ่งแล้วก็ครามเข้มนะคะ สำคัญที่สุดเชิงสวยมากลายบันไดสวรรค์ค่ะ F มาได้เลยนะคะ F มาได้เลย ชอบผ้าผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย081ค่ะ380 4338แม่สวยสกลนครค่ะ สวยๆเลยตัวนี้นะคะ ลาย ยอดฉัตรนะคะครึ่งลายครึ่งนะลายไม่เต็มผืนนะ ตัดอะไรก็สวยนะคะตัดอะไรก็สวยค่ะ ตัดอะไรก็สวยนะคะตัดอะไรก็สวย F มาได้เลยนะ F มาได้เลยค่ะชอบผ้าผืนไหนลายไหนนะคะแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยค่ะ081 380 4338นะคะ ลายบันไดสวรรค์ค่ะ ลายบันไดสวรรค์สวยๆเลยนะคะ FC ท่านใดดูไม่สวยอยู่ F มาได้เลยค่ะ F มาวันนี้คุณแม่ก็ลงคลิปชุดเดทสวยๆถูกๆค่ะ ลายสะเก็ดธรรมจ้ะ ลายสะเก็ดธรรมนะคะ ลายสะเก็ดธรรมลายประจำจังหวัดสกลนคร ลายประจำจังหวัดสกลนครค่ะ F ได้เลยนะคะ ลายพญานาคค่ะลายพญานาคน้อย ลายพญานาคนะคะ สวยๆเลยค่ะ F มาได้เลยนะคะ650 บาทจ้ะ ขายถูกๆส่งฟรีนะคะ ลายขอมี2ผืนค่ะ ลายขอมี2ผืนนะคะ4ตะกอลายลูกแก้วสวยๆเลยค่ะ F ได้เลยนะคะ F ได้เลย ตัวนี้4ตะกอสอดหลองค่ะ4ตะกอสอดหลองมี2ผืนต่อกันนะคะ ของจริงสวยมาก4ตะกอลายลูกแก้วสอดหลองนะคะ ของจริงสวยงามมากๆเลยนะ ลายหมี่เต็มผืนค่ะ ลายหมี่เต็มผืนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นนาทีทอง12ผืนนะคะเป็นผ้าดักแด้ในคลิปนี้เลยเอฟให้หมดเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ให้นาทีทองคลิปนี้นะคะ F หมดแล้วหมดเลยนะคะผืนที่หนึ่งค่ะ ผืนที่หนึ่งอย่างดีนะคะ ม่วงนะคะม่วงส้ม ผืนละ380ผืนที่หนึ่งค่ะ380อย่างดีงามเลยนะคะแต่เป็นนาทีทองคลิปนี้ ผืนที่หนึ่งค่ะ380 บาท F มาได้เลย ผืนที่สองค่ะ สวยมากเป็นทีโทนม่วงชมพู ผืนที่สองค่ะสวยมาก380ตัวนี้ต่อกันเลยนะ มีสองผืนต่อกันเลย380เป็นนาทีทองเลยนะคะ คุณแม่จะแยกไว้ต่างหาก F ได้เลยนะคะ ตัวนี้กำแพงเมืองจีนก็สองผืนต่อกัน ของจริงนี่สวยมากนะคะ380 380ค่ะกำแพงเมืองจีน มีสองผืนต่อกันนะคะคุณแม่ให้นาทีทอง380ส่งฟรีค่ะ มีขั้นสอดหลองค่ะ มีขั้นค่ะ มีขั้นนะคะ 380 ตอนนี้ไปตัดกางเกงจะสวยสวยนะคะ ตัดเสื้อยูกะตะนะคะ จะสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย 380 ต่อ 1 ผืนนะคะ 2 ผืนสุดท้าย 380 ลายสเก็ตทำ เท่ากับว่านาทีทอง ผืนที่ 1 ผืนที่ 2 นะ ผืนที่ 3 ผืนที่ 4 นี่ค่ะ นาทีทอง F มาได้เลยนะ คุณแม่ให้เป็นนาทีทองให้ท่านเลย 380 บาทแยกไว้ต่างหาก ท่านรีบ F เลยนะคะ หมดแค่นี้มีเท่านี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยกราบขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ชอบผ้าผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ 081 ค่ะ 380 4338 แม่สวยสกลนครนะคะ ขอบคุณค่ะ